สวัสดีค่ะทุกคนนุ่มจากช่อง Aunchalee Diary ค่ะ วันนี้นะคะนุ่มก็จะมาบอกวิธีการสร้างรายได้นะคะ นอกจากงานประจำที่เราทำค่ะ ซึ่งนุ่มนะคะก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่เป็นทำเป็นคนทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองค่ะ แต่ว่ารายได้ทุกวันนี้นะคะ มันก็ไม่ได้พอใช้จ่ายกับ สิ่งความเป็นจริงความจำเป็นที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้นะคะแล้วยิ่งเรามาเจอกับเหตุการณ์ที่มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ นุ่มก็เลยมีวิธีการนะคะ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง นั่นก็คือการขายของออนไลน์ แล้วก็การขายของในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ ซึ่งการขายของในช่วงวันหยุดนี้นะคะ นุ่มก็จะมีวิธีการโดยรับออเดอร์จากเพื่อนๆที่อยู่ต่างบริษัทค่ะ นุ่มก็จะรับออเดอร์นะคะ แล้วก็ส่งออเดอร์ให้เขาค่ะ อย่างรายได้ที่นุ่มอย่างวิธีการนี้นะคะ นุ่มก็ทำมาประมาณได้แล้วประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ รายได้ก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยละค่ะ แต่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ารายได้ของนุ่มรายได้งานเสริมจะได้มากกว่างานประจำนะคะ รายได้ตรงนี้เนี่ยก็คือมันสามารถเอามาช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าข้าว ค่าน้ำมันรถในการไปทำงานค่ะ ซึ่งมันก็จะไม่ได้ไปเบียดเบียนตรงช่วงเงินเดือนของนุ่มนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นุ่มก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูวิธีการกันค่ะว่านุ่มเนี่ย ไปส่งสินค้ายังไงนะคะ แล้วก็นุ่มขายอะไรนะคะ สินค้าที่นุ่มนำมาขายนะคะ มันก็คือเป็นสินค้าที่อยู่ในช่วงที่เป็นกระแสค่ะ ก็คือถ้าเราขายสินค้าที่ในช่วงที่มันเป็นกระแสนะคะ รายได้มันก็จะดีค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่กระแสมัน drop ลง รายได้ของเราก็จะ drop ลงเหมือนกันค่ะ วิธีการนี้นะคะ เหมือนนุ่มเรียกวิธีการนี้ว่าขายของตามกระแสนั่นเองค่ะ คือสินค้าของนุ่มนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หลากหลายไปเรื่อยๆนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะ นุ่มก็จะ สร้างรายได้โดยการวิธีการขายน้ำส้มค่ะ ซึ่งวิธีการ เลือกนะคะ นุ่มก็จะ ไป อขอชิมของเขานุ่มก็จะไปซื้อของเขานะคะ มาชิมดูนะคะว่าเจ้านี้นะคะเป็นน้ำส้มสดแท้หรือเปล่า หรือว่าเป็นน้ำส้มที่ผสมผสมหัวเชื้อไหมนะคะ นุ่มจะใช้วิธีการนี้นะคะ เลือกคัดสรร ผลิตภัณฑ์แล้วก็ สิ่งที่ดีนะคะออกมาก็คือนุ่มอยากให้สินค้าของนุ่มเนี่ยเป็นสินค้าที่ ดีนะคะ นุ่มอยากจะลองก่อน คือถ้าเราลองก่อนแล้วเรารู้สึกว่าดีนะคะ นุ่มคิดว่าคนอื่นได้ลองแล้วก็จะรู้สึกว่ามันดีเช่นกันค่ะ วิธีการที่เราจะรับออเดอร์นะคะ นุ่มเนี่ยเป็นคนที่ทำงานมาแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนงานนะคะ นุ่มก็จะมีเพื่อนที่อยู่ต่างบริษัทนะคะเป็นเพื่อนรุ่นพี่หรือเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่อายุเท่าๆกันนะคะเราก็ยังยังมีพอยังพอมีช่องทางที่ติดต่อกับเขาได้นะคะ นุ่มก็จะทักไปถามเขาว่าเนี่ยนุ่มมีสินค้าแบบนี้นะสนใจลองไหมก็คือถ้ายังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้เขาเนี่ยลองชิมของเราก่อน เพราะว่าถ้าเขาชิมแล้วเขาติดใจเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้อของเราเองค่ะ นุ่มจะใช้วิธีการนี้นะคะ ให้เขาให้ชิมก่อนนะคะแล้วค่อยซื้อ แล้วหลังจากนั้น นุ่มก็ค่อยรับออเดอร์ในอาทิตย์ถัดมาค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ นุ่มใช้แล้วมันก็ได้ผลค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเอาสินค้ามาแล้วขายให้ได้กำไรเลยไม่ใช่นะคะ เราอ่ะจะต้องหาฐานลูกค้าให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง แต่นุ่มเชื่อว่าผลตอบแทนผลตอบรับที่มันได้มาเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนค่ะ พอเราได้ออเดอร์มานะคะ นุ่มก็จะทำวิธีการจดนะคะว่าบริษัทไหนใครสั่งอะไรยังไงบ้างนะคะ ใครสั่งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ นุ่มก็จะจดไว้นะคะ แล้วก็นุ่มจะ ใช้วิธีการคำนวณเส้นทางนะคะว่าเราเนี่ยควรจะวิ่งจากตรงจุดไหนเป็นจุดไหนก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ย่นเวลาแล้วก็ได้ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เราจะไม่วิ่งทางที่มันเป็นกลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ การวางแผนในเรื่องการส่งสินค้าก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ นุ่มก็มีการรับออเดอร์จากเพื่อนต่างบริษัทยังไงเดี๋ยวนุ่มจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเวลาที่นุ่มส่งสินค้าเนี่ยนุ่มส่งยังไง นุ่มส่งของนุ่มส่งยังไงนะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการที่นุ่มเอาของมาส่งเนาะ นุ่มก็จะมีถังน้ำน้ำถังใส่น้ำแข็งนะคะ ฟิตไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ นุ่มจะมีสมุดแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเป็นสมุดจดนะคะว่ามีใครสั่งอะไรเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ต้องส่งบริษัทไหนนะคะ วิธีการนุ่มก็จะเอาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่ มีน้ำส้มอยู่ในนี้นะคะ อันนี้นุ่มก็จะแยกเป็นแบบว่าเป็นคนเนาะ ก็จะแยกใส่ถุงตามที่คนเขาสั่งนะคะว่าคนเขาสั่งแบบ คนนี้สั่งกี่ขวดกี่ขวดกี่ขวดอะไรอย่างนี้นะคะ นุ่มก็จะใส่ในถุงแล้วก็จะเอาขึ้นไปให้ที่ออฟฟิศหรือไม่ก็รอเขาที่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวนุ่มมาถึงที่ทำงานเพื่อนแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปส่งน้ำส้มก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงค่ะ อันนี้เราแยกเป็นถุงเสร็จแล้วนะคะ ว่าของใครอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ นี่จะเป็นถุงๆแบบนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปส่งกันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นุ่มก็ส่งน้ำส้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นจุดสุดท้ายที่นุ่มส่งเนาะ ก็นุ่มวิ่งส่งทั้งหมดนะคะ วันนี้เนาะอาทิตย์นี้นุ่มได้รับออเดอร์ทั้งหมดสองบริษัทนะคะ นุ่มวิ่งส่งก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นุ่มออยู่ที่ สิบโมงเนาะ นุ่มเสร็จส่งของเสร็จตอน สิบโมงนะคะ ก็ เป็นเช้าวันหยุดที่ เราก็ยังทำงานนะคะ มีตังมีรายได้เข้ามาอยู่เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้ถ้าเราแบบ ทำงานทำได้หลายๆอาชีพหาอะไรเสริมก็ก็ดีนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีอะนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ วิธีนี้อาจจะเป็น แรงบันดาลใจนิดๆให้ทุกคนนะคะ หันมาหารายได้เสริมเนาะ ยังไงก็ลองดูนะคะว่าจะมีสินค้าตัวไหนหรืออาชีพไหนที่มันเป็นงานเสริมนะคะ เหมาะกับทุกๆคนยังไงก็ลองไปดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ